นั่งนอนเฮ็ดหยังนี่หมู่เจ้าว่า ฮู้บ่ กำลังนั่งนอนใช้มันสมองอยู่เด้อพี่น้อง บ่ได้นั่งนอนอยู่ซื่อๆ เด้ นั่งใช้มันสมองเฮ็ดอีหยัง คิดอ่านวางแผนวิธีการ ว่าสิเฮ็ดงานแบบใดดีตอนนี้ อยากขึ้นไปเต้าลูกซอยพ่อบ้านเนาะ แต่ว่าข้อยสิขึ้นได้บ่หมู่เจ้าว่า ถ้าแม่นร่างกายข้อยปกติคือแต่กี้แต่ก่อน โอ้ ข้อยบ่ย้านขึ้นต้นไม้ส่ำนี้กระจอก บ่แม่นคุยพี่น้อง ข้อยอยากให้หมู่เจ้าเห็นตั้งแต่ตอนที่ข้อยปกติเนาะ ตอนที่ข้อยแข้งขาดีเนาะ ตอนนี้มันไม่ไหวซะแล้วสังขารพี่น้องเอ้ย เสียงก็บ่ค่อยมี <laughs> เดี๋ยวสิให้เบิ่งเนาะ ให้เบิ่งอันต้นที่ว่าพ่อบ้านลาวเต้าแล้วเนาะ แต่ว่ามันยังเต้าบ่ทัน มันยังเหลืออีกเยอะพี่น้องเอ้ย เฮ็ดบ่ทันเนาะ ที่ว่ากลัวหรือว่าย้าน ย้านอีหยัง ย้านมันเกิดภัยพิบัติ ย้านมันลมพายุฝนมา คือจั่งอำเภอร่อนพิบูล จังหวัดนครศรีธรรมราชเนาะ โอ้ เห็นคลิปที่เพิ่นลง โอ้ เสียดายใจหายแทนพี่น้องเอ้ย ทั้งๆ ที่บ่แม่นของเจ้าของ ถ้าเกิดเป็นของข้อย ข้อยสิบ่ช็อกติ เสียดายเพิ่นว่า 2 นาที เงินล้านหายวับไปกับตาพะนะพี่น้อง ตาอ่อนซ้อนบ่ นี่เบิ่ง แม่นันสิให้เบิ่งต้นนี้เนาะ ต้นที่ว่าแม่นันสิขึ้นโยง บ่รู้ว่าสิเฮ็ดได้ส่ำใด แต่ว่าบันไดเตรียมพร้อมมาแล้วนะ ว่าสิพยายามเฮ็ดต้นต่ำๆ ซอยพ่อบ้าน ต้นใดสูงๆ ก็ให้เพิ่นขึ้นปีนป่ายไปเอาเนาะ เฮาสิใช้บันไดต่ำๆ พอซอยได้ก็ซอยกันไป งานมันสิได้เสร็จเร็วๆ เนาะ นี่จ้าต้นนี้ พู้นเสียงไล่กระรอก ข้อยบ่แม่นเสียงหวอฉลามนี่พี่น้อง เสียงไล่กระรอก ข้อยว่าสิขึ้นไปเต้าต้นนี้ซอยเพิ่น จักข้อยสิเฮ็ดได้ส่ำใดดอก ใจข้อยน่ะมันเกินร้อยอยู่ แต่ว่าสังขารข้อยมันบ่เกินร้อยว่า เดี๋ยวสิให้เบิ่งต้นข้างๆ กันที่พ่อบ้านลาวเฮ็ดไปแล้วเนาะจ้าเนาะ มื้อนี้เพิ่นก็ช่วงเช้าเพิ่นก็เฮ็ดได้แค่ต้นเดียวนั่นล่ะ เพราะว่าเพิ่นก็หมดแฮงเนาะ เพราะว่าคนอายุหลายแล้วเนาะพี่น้อง 60 กว่าปีแล้วเนาะ มันก็ธรรมดานั่นล่ะ การเฮ็ดงานมันก็บ่คือผู้หนุ่มผู้สาวคือว่านั่นล่ะ ไป สิพาไปเบิ่ง อันนี้ก็เตรียมบันไดมาไว้แล้วนี่ เตรียมบันไดมาเตรียมพร้อมแล้วนี่ เตรียมบันไดมาแล้ว ทั้งเชือกทั้งบันไดเนาะ นี่ ต้องเต้าจ้ะ บ่เต้าบ่ได้ ลมพัด ขวนโอนไปเอ็นมาก็สิขาดร่วงลงมา โอ้ย ถ้าขาดก็เสียหายหลายแสนละพี่น้องเอ้ย ไม่ได้อะไรละชีวิตนี้อะ นี่จ้ะ เพิ่นเฮ็ดแล้วแล้วนี่ บางคนเพิ่นก็อาจสิบ่ทันเต้าดอกลูกส่ำนี้ แต่ว่าได้ขึ้นไปแล้วก็เลยเต้ามันหมดเทื่อเดียวเลย รอบ่ได้เนาะ ถ้าเกิดพายุฝนมา งานเฮาบ่ได้มีหน้าที่เดียว เฮามีงานที่รอคิวอยู่อีกเยอะที่จะทำ แต่ทำไม่ทันเนาะพี่น้อง มันทำไม่ทัน คนผู้เดียว คนผู้หนึ่งก็แข้งขาบ่ดี แต่ว่าก็มานำกันอยู่ก็มาซอยกันซอย เวลาเพิ่นต้องการเสือกล่วงต้องการไม้แต่งกิ่งแต่งหยังแต่งหน่วยแต่งหยังไปนำเนาะ หน่วยใดที่บิดเบี้ยวเสียหายรูปทรงไม่สวยงาม หรือว่ามันถี่มันเยอะเป็นช่ออยู่ช่อ กิ่งก้านเดียวกันเยอะเกินไปเพิ่นก็สิตัดแต่งออก เพิ่นก็สิเฮ็ดแบบนี้เฮ็ดหยาบๆเนาะจ้าบ่ได้พิถีพิถันแฮงเนาะปีนี้เนาะ เพราะว่ามันทำไม่ทันเนาะ เดี๋ยวสิขอตัวไปเฮ็ดงานต่อเด้อบัดนี้ สิทดลองไปขึ้นต้นนี้สิเฮ็ดได้บ่พี่น้องว่า มาลุ้นนำกันเด้อพี่น้องว่าข้อยสิเฮ็ดได้บ่ นี่บันไดเขาก็เตรียมมาแล้วนี่ มาลุ้นนำกันจ้า แม่นันจะทำได้ไหม